สวัสดีชาวลัคนาราศีตุลทุกท่านนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปสรุปภาพรวมดวงทั่วไป เป็นคำพยากรณ์ดวงชะตาประจำเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เตรียมตัวเตรียมใจกับสถานการณ์สำหรับในเดือนสิงหาคม ต้องใช้ทั้งกำลังกายและกำลังใจที่เข้มแข็ง อดทนต่อสู้ รู้จักการรอคอยจนกว่าจะถึงเวลาที่ได้รับผลตอบแทน จากภาระหน้าที่การงานที่รับผิดชอบอยู่ภาพรวมทั้งเดือนของชาวลัคนาราศีตุล เป็นเดือนที่ต้องใช้สติ เดือนนี้ดีแต่ไม่ถึงกับย่ำแย่ อาจมีการวนกลับไปจุดเดิม ต้องใช้พลังความกล้า ลูกบ้า มีความบ้าบิ่น การใช้แรงขับเคลื่อน ความเหนือธรรมชาติที่เป็นพรสวรรค์บางอย่างในตัวเอง เดือนนี้ถือเป็นเดือนลาภะ มีความโชคดีหลายเรื่อง หลายอย่าง มีทั้งโชคลาภ มีสิ่งที่โชคดีแต่ด้วยความที่ดาวประจำตัวนั้นโยกย้าย กลับเดินถอยหลัง อาจจะทำให้เจ้าชะตานั้น อาจจะดูไม่มีความมั่นใจในตัวเอง จึงต้องเรียกความกล้าบ้าบิ่นในตัวเองให้กลับมา จึงจะก้าวข้ามผ่านเดือนนี้ไปได้ ช่วงถอยก็เหมือนถอยหลัง กลับไปแก้ไขในสิ่งที่ผิดพลาด เพื่อการที่จะเดินต่อไปข้างหน้า คิดเสียว่าการถอยกลับไปจัดการปัญหาที่ค้างคา ย้อนแก้ไขให้ดียิ่งขึ้นเพื่อไม่ให้ส่งปัญหาส่งผลต่ออนาคต จงสู้และมีสติ ความสำเร็จนั้นกำลังรอชาวลัคนาราศีตุลอยู่ ดวงการเงินและโชคลาภ มีโชคลาภมาจากเนื้อคู่ คนรัก เพื่อนสนิทและกัลยาณมิตร สำหรับการงาน ดวงการงาน การเรียน มีความมั่นใจสูง มีความ alert สู้ไม่ถอย การงานการเรียนต้องอดทนต่อความเครียดและความกดดันต่างๆให้ได้และถ้าไม่ไหวให้หาที่ปรึกษาโดยด่วน อาจมีอาการไม่พอใจในระบบงาน หรือรู้สึกถึงความไม่โอเคบางอย่าง ส่งผลให้ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เจ้าชะตาควบคุมเหตุผล รวมทั้งเกิดอารมณ์ ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่มีอารมณ์ ไร้เหตุผล หรือความชั่ววูบ ก็จะทำให้ควบคุมสถานการณ์ลำบาก จะต้องมีสติให้มาก ถ้ารู้สึกตัวว่าหัวร้อน ต้องค่อยๆดึงสติตัวเองกลับมาให้ได้ดึงสติกลับมาปล่อยให้สถานการณ์คลี่คลาย ทุกอย่างก็จะดีขึ้น ตามวาระที่ควรจะเป็น ภาพรวมของชาวลัคนาราศีตุล เป็นเดือนที่ต้องใช้สติ พลัง ความสามารถ และความบ้าบิ่นในการสร้างความสำเร็จให้ตนเอง หลายอย่างใช้เหตุผลหรือการวิเคราะห์ สู้เขาไม่ได้อาจต้องอาศัยความเหนือธรรมชาติบางอย่างที่มีในตัวของเจ้าชะตา แต่บางอย่างก็ต้องดูทิศทางลม ดูเทรนด์ ดูกลไกการตลาดหากน้ำเชี่ยวก็อย่าเอาเรือไปขวาง เป็นช่วงเดือนที่มีความมั่นใจในตนเองสูง ดังนั้นจึงมีโอกาสเกิดข้อผิดพลาดเล็กๆเกิดขึ้นได้ง่าย การผิดพลาดบ่อยๆอาจโดนตำหนิหรือมีดราม่าเล็กๆน้อยๆได้ สำหรับทางด้านการเงิน สถานะทางด้านการเงินค่อนข้างจะแข็งแรง มี power ในการเจรจาต่อรอง การเงินมีรายได้ค่อนข้างดี แต่จะหมดเปลืองไปกับการเลี้ยงดูบุตรบริวาร ลูกน้อง ช่วงนี้เจ้าชะตาค่อนข้างที่จะกลัว โดนหลอก โดนโกง ดวงการเงินและโชคลาภ การได้อะไรแต่ละอย่าง เรียกว่าหืดขึ้นคอ ต้องมองและเล็งให้ดี ถึงเรื่องที่ให้ผลประโยชน์สูงสุด ดวงการเงินได้มาจากอำนาจวาสนาบารมี ที่เจ้าชะตานั้นมีอยู่ ที่ได้สะสมมา และมีรายได้ค่อนข้างจะดี แต่เมื่อมีเงินแล้วชอบใช้จ่าย หมดเปลืองไปกับการคบค้าสมาคม และการเลี้ยงดูเพื่อนฝูงบริวาร สิ่งที่ต้องระวังคือการหลอกลวง การถูกโกง โดยเฉพาะอย่างยิ่ง สัญญาเอกสารต่างๆ ให้อ่านให้ละเอียด อย่างรอบคอบให้ดีที่สุด และไม่ควรที่จะค้ำประกัน หรือทำสัญญากู้เงินแทนบุคคลอื่น เพราะมีโอกาสเข้าไปแบกรับภาระแทนเขาได้สูง เดือนนี้สุขภาพร่างกายให้เฝ้าระวังอาการทางด้านโรคหัวใจ ทั้งหัวใจโต ลิ้นหัวใจรั่ว ไขมันอุดตันในเส้นเลือด เป็นเดือนที่ร่างกายกำลังบอกว่าต้องจริงจังเกี่ยวกับการออกกำลังกาย เพื่อป้องกันปัญหาที่จะตามมา อีกทั้งยังมีโอกาสเกี่ยวข้องในเรื่องของโรคซึมเศร้า และอาการของคนสองบุคลิก รวมถึงระบบไหลเวียนโลหิต ระบบน้ำเหลือง และอาการของประจำเดือนมาไม่ปกติ ระวังปัญหาด้านช่องท้อง กระเพาะอาหาร รวมไปถึงระบบขับถ่าย อาจมีอาการอาหารเป็นพิษ หรือท้องร่วงท้องเสียได้ ปวดหัว ปวดขมับ ปวดกระบอกตา การพักผ่อนไม่เพียงพอ ส่งผลให้ต้องระวังปัญหาด้านความเครียด สุขภาพร่างกายนั้นสำคัญ ดังนั้นควรเริ่มการออกกำลังกายอย่างจริงจัง ทางด้านความรักความสัมพันธ์ นอกจากงานแล้วเรื่องของความรักก็มีความไม่มั่นใจ มีความคลางแคลงใจอยู่บ้าง แม้มฤตยูจะเคลื่อนไปแล้วก็ตาม สำหรับคนคุยก็มีความกังวลว่า คนคุยจริงไหม กลัวจะโดนหลอก มีคำถามเคลือบแคลงอยู่ภายในใจไม่น้อย แนะนำให้คุยไปก่อน ไม่ต้องรีบร้อนกับความรักความสัมพันธ์ ภาพรวมเดือนสิงหาคม ความรักคนโสด ข้างนอกอาจดูแข็งแกร่ง แต่ข้างในจิตใจอ่อนไหว คนโสดนั้นให้นิ่งรอดู ถ้าเขาจะรัก ยืนเฉยๆเขาก็รัก คนโสดมีความสุขจากการอยู่คนเดียวและรักตัวเอง คนที่มีคู่ต้องถ้อยทีถ้อยอาศัยกันไป การพยายามควบคุมสิ่งต่างๆ นิ่งไว้เป็นดีที่สุด คนมีคู่ให้ลดทิฐิและลดความคาดหวังจากชีวิตคู่ลงบ้าง จะมีความสุขมากขึ้น รู้จักการให้อภัย ลดความปรารถนา ความคาดหวัง จากการใช้ชีวิตคู่ จะมีความสุขกับความรักได้มากขึ้น ความไม่เข้าใจของเจ้าชะตาและคนรัก เป็นปัญหาลำดับที่หนึ่ง อย่างไรก็ตาม การคุยกันนั้น ด้วยเหตุและผลเป็นทางออกที่ดีที่สุด เคล็ดลับในการเพิ่มความดวงดี เน้นทำบุญช่วยเหลือเด็กพิการ เด็กกำพร้า เด็กยากไร้ เด็กด้อยโอกาส และช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติตามโอกาสต่างๆ ช่วยให้ดวงไม่ตกอับ เพิ่มพลังบุญ มีผู้อุปถัมภ์คอยช่วยเหลือ และการใส่บาตร ถวายสังฆทาน กรวดน้ำ อุทิศส่วนกุศลให้แก่เจ้ากรรมนายเวร ช่วยลดอุปสรรค และจะส่งผลให้ประสบความสำเร็จในสิ่งที่ตั้งใจไว้ จะช่วยเสริมดวงการเงิน หนุนนำให้ชีวิตมีแต่สิ่งดีๆเข้ามา อัปเดตดวงใหม่ อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่ง เพื่อจะไม่พลาดกับคลิปใหม่ๆนะคะ